สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะเรามาพบกันเช่นเคยในสัปดาห์นี้เรามาเจอกันในหน่วยข้าวก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องข้าววันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ คำคล้องจองข้าวเอ่ยข้าวสุก ข้าวเอ่ยข้าวสุกต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว จึงได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรนึกไว้ให้จงดี ชาวนามีคุณแก่เราไม่เบาเอ่ย ค่ะนอกจากคำคล้องจองแล้วคุณครูก็มีคลิปวิดีโอการสอนหน่วยข้าวของคุณครูบีจาก ดี แอล ที วี มาฝากเด็กๆด้วยนะคะค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามครูบีมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ สำหรับหน่วยข้าวนะคะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ข้าวชนิดต่างๆ เช่น ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ขั้นตอนการทำนา ประเพณีเก็บเกี่ยวข้าว ประโยชน์ของข้าวและอาหารที่ทำจากข้าว และการทำขนมบัวลอยค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันที่หนึ่ง เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องชนิดของข้าวค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกชนิดของข้าวได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสวย และข้าวเหนียวค่ะ นอกจากข้าวที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้ว เด็กๆรู้จักข้าวอะไรอีกคะ เช่น ใช่ค่ะ มีข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ ข้าวอะไรอีกคะ ถูกต้องค่ะ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีนะคะเด็กๆ ข้าวมีหลากหลายชนิดมากค่ะ แล้วแต่สายพันธุ์ของข้าวนะคะ สำหรับวันที่สองนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการทำนาค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกขั้นตอนการทำนาได้ค่ะ ไปดูกันเลย เริ่มจากชาวนาก็จะไถนานะคะ เพื่อเตรียมดินสำหรับเพาะปลูกข้าวค่ะ จากนั้น ชาวนาก็จะทำการปลูกข้าวหรือเรียกว่าการดำนาค่ะ จากนั้นเมื่อต้นข้าวนะคะ เจริญเติบโตเต็มที่ ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการทำนา เข้าใจง่ายใช่ไหมคะ ชาวนาเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติเลยนะคะเด็กๆ มีความสำคัญมากๆค่ะ วันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประเพณีเกี่ยวข้าวค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกประเพณีเกี่ยวข้าวได้ค่ะ เราไปดูกันเลย ชาวนา เมื่อถึงฤดูเกี่ยวข้าวนะคะ ชาวนาก็จะมาลงแขกช่วยกันเกี่ยวข้าวค่ะ เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ชาวนาก็จะมีประเพณี เรียกว่าเรียกขวัญข้าวค่ะเด็กๆ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานนะคะ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของข้าว อาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกประโยชน์ของข้าวและอาหารที่ทำมาจากข้าวได้ค่ะ ข้าวมีประโยชน์มากๆนะคะเด็กๆ สามารถนำมาทำอาหารทั้งคาวและหวานได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ขนมต่างๆ หรือจะนำมาแปรรูปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวขนมจีน อร่อยมากๆเลยนะคะ แถมยังมีประโยชน์ด้วยค่ะ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำนาปลูกข้าวไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกๆจากกุ้งกิ้งมาฝากเด็กๆด้วย นิทานเรื่องฉันชอบกินข้าวโดยบริษัทแปลนฟอร์คิดเรื่องโดยน้านกฮูกภาพโดยรัติไมหงวิสุทธิกุลเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปชมนิทานกันเลยค่ะ
เพื่อน วันนี้กุ๋งกิ่งมีเกมสนุกๆมาให้เพื่อนๆเล่นกันด้วยค่ะ ทายสิคะ อาหารอะไรบ้างที่ทำมาจากข้าว ใครทายได้เยอะสุดรับไปเลย ขนมข้าวเกรียบว้าวว้าว มารับได้ที่บ้านกุ๋งกิ่งนะคะ <laughs> วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ่ง จะชวนทุกคนไปดูนิทานน่ารักน่ารักจากน้านกฮูกค่ะ เป็นเรื่องราวน่ารู้ของข้าว อาหารหลักที่นำมาประยุกต์ทำอาหารได้ทั้งคาว หวาน ว้าว น่าอร่อยแฮะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
ฉันชอบกินข้าว ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเราเอาไปทำอาหารอะไรก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ ขนมจีน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุกอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตังอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าวอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้นอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่อร่อยจังเลย และพวกเราก็ชอบเล่นรีรีข้าวสาร สนุกจังเลย สนุกจังเลย สนุกจังเลย
ข้าวหลาม ข้าวเม่าคลุก ข้าวตัง ข้าวต้มมัด ข้าวเกรียบว่าว ข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวจี่ สารพัดขนมอาหารที่ทำมาจากข้าว เส้นหมี่ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ ขนมจีนก็ด้วย ว้าว ของโปรดของกุ๋งกิ่งทั้งนั้นเลย <laughs>
ค่ะนิทานจบแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานจากนิทานไปแล้วนะคะ และคุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาฝากเด็กๆเช่นเคย วันนี้นะคะให้เด็กๆถ่ายภาพข้าวที่เด็กๆรับประทาน แล้วส่งลงมาทางไลน์กลุ่มของห้องเรา คุณครูหวังว่าเด็กๆจะร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุขนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย